ค่ะทางด้านของนักการเมืองท้องถิ่นและก็พ่อค้าประชาชน ได้แห่ร่วมอาลัยในพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อประวิทย์ทรงโยธิน ซึ่งเป็นบิดาของอดีตรองนายก บางละมุงค่ะ
ที่วัดประชุมคงคา ทางครอบครัวทรงโยธิน ได้จัดพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อประวิทย์ทรงโยธิน ซึ่งเสียชีวิตลงอย่างสงบรวมอายุได้ 85 ปี ในงานมีแขกผู้มีเกียรติมากมายร่วมไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้าย อาทิ นายสันศักดิ์จรูญงามพิเชษฐ์ประธานคณะกรรมาธิการศิลปะศาสนาและวัฒนธรรม นายประเมศงามพิเชษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายชาญยุทธ เฮงตระกูล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายชวลิตแสงอุทัย นายอำเภอบางละมุง นายลิขิตสิริมณีรัตน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางละมุง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาไหล กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงญาติพี่น้อง ผู้ใกล้ชิดผู้วายชน ก็มาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง ในพิธีทางแขกผู้มีเกียรติหลากหลาย ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล โดยมีนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการขึ้นทอดผ้าบังสุกุล และพระครูวิสุทธาจารย์ เจ้าคณะตำบลหนองปลาไหล เจ้าอาวาสวัดประชุมคงคา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล สำหรับคุณพ่อประวิทย์ทรงโยธิน ผู้วายชน เกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2469 ท่านมีศักดิ์เป็นบิดาของคุณนิชาพัฒน์ทรงโยธิน อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางละมุง และนายมาโนชทรงโยธิน ปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลบางละมุง เมื่อครั้งยังมีชีวิต ท่านเป็นผู้มีคุณธรรมชั้นสูง เลี้ยงลูกๆเป็นคนดี สร้างบุญกุศลไว้มาก โดยเฉพาะการสร้างกุฏิที่วัดสังกะเปรียว จนกระทั่งวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบ
ค่ะสำหรับ